รถผมเนี่ยล้อไม่เหมือนชาวบ้านเป็นล้อยี่สิบเอ็ดผมลองมาทุกยี่ห้อผมบอกได้ว่า feeling เป็นยังไง ใส่โช้คทุกยี่ห้อผมซื้อนะครับผมซื้อผมไม่ได้ได้มาฟรีนะครับผมรีวิวจริงแล้วผมก็จะบอกจริง
Louis, Fendi, Fendi, Prada. I done wasted bitches with that shit, so I don't even bother. I put that on my partner. I put that on my family. Oakland City represent, address me as your majesty. You can kiss the ring, but you can never touch the.
กลับมาเจอกันอีก อี พี นึงวันนี้ก็เป็นของ Vellfire เราอีกแล้วนะครับ ผมก็เป็นคนชอบลองนะครับ พอชอบลองเนี่ย Profender ออกใหม่ก็อยากลองอีก ผมจริงๆเรียกได้ว่าใส่มาทุกยี่ห้อที่มีขายในเมืองไทยแล้วนะจริงๆอยากลองนะครับเดี๋ยวเวลาลูกค้าถามเนี่ยเวลาลูกค้ามาเปลี่ยนนะผมจะบอกได้ว่า feeling แต่ละตัว มันเป็นยังไงผมบอกเลยครับมีคนเคยถามผมว่าเอาแบบดีเลยพี่ค่าใช้จ่ายไม่เกี่ยงดีเลยพี่ผมบอกว่าจริงๆคำว่าดีก็คือความเหมาะสมของความต้องการโช้คเนี่ยก็จะมีแบบ racing เป็นแบบ comfort ใช้ทั่วงานทั่วไปปรับจัดทรงได้วันนี้ครับเราใส่โช้ค racing ถ้าเราไปใช้ racing บางทีมันราคาสูงเนาะแต่พอมาใส่รถบ้านทำไมมันวิ่งไม่ดีเลยพี่โช้คไม่ดีเลยเลือกไม่ตรงความต้องการพอเลือกไม่ตรงความต้องการนะครับพอเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็รู้สึกว่าโช้คเขาไม่ดีแต่จริงๆมันผิดจุดประสงค์ในการใช้งานถูกไหมเอออันนี้มันเป็นแบบนั้นมีบางยี่ห้อเนี่ยเขาต้องปรับให้เตี้ยๆหน่อยแล้วโช้คมันจะนิ่มแล้วซึ่งมันก็นิ่มจริงๆว่าขับแบบเรียบดีเลยแต่บางคนเอาโช้คเตี้ยมายกสูงเนี่ยมาไม่ไม่เรียกได้ว่าไม่ยกสูงเรียกว่าไม่เอาเตี้ยมากเอาสูงๆพอสูงๆเสร็จขับไม่ดีนี่คืออยู่ที่การปรับเซตและการเลือกให้มันเหมาะสมไอ้นี่ก็เช่นกัน รถตู้รุ่นใหม่เนี่ยผมลองมาทุกยี่ห้อผมบอกได้ว่า feeling เป็นยังไงนะครับแล้ววันนี้ถึงคราวของ Profender แล้ว Profender ออกแล้วต้องลองซะหน่อยเพราะเราก็เป็นตัวแทน Profender ในจังหวัดโคราชนะคอนเซปต์ของเขาน่าจะความนุ่มซึ่งผมถามแล้วล่ะทางทีม Profender ก็บอกว่าออกแบบมาเพื่อนุ่มซึ่งมันก็จริงๆแหละครับรถแบบนี้นะ มันก็ควรจะนุ่มเนาะ แต่ปัญหาสำคัญอีกอันนึงคืออะไรรู้ไหมครับ รถผมเนี่ยล้อไม่เหมือนชาวบ้านเป็นล้อยี่สิบเอ็ดล้อยี่สิบเอ็ดรุ่นนี้ต้องบอกว่ายางค่อนข้างบาง จะปรับเซียนนิดนึงนะครับถ้าโช้คเนี่ยซับไม่ดี มันจะมีเรียกได้ว่าสะเทือนของล้อยี่สิบเอ็ดมากพอสมควรวันนี้เดี๋ยวมาลองกันนะครับสปริงแบบนี้ก็หวังว่าจะนิ่มและสิ่งสำคัญที่สุดความเตี้ยเป็นที่ผมพอใจหรือเปล่านะครับเพราะ Profender ให้ step โหลดมานิ้วครึ่งนะครับ step โหลดนิ้วครึ่ง max สุดของโช้คชุดนี้ละ step นิ้วครึ่งเนี่ยใช้งานพออยู่แล้วนะครับคนไม่ค่อยมีใครขับรถตู้แบบเตี้ยๆนะครับอย่างงี้เขาโหลดนิดหน่อยจะทรงสวยแต่สำหรับรถผมที่ใส่ล้อยี่สิบเอ็ดเป็นยังไง เดี๋ยว ผมจะลองใส่และผมจะลองให้ดูเป็นยังไงไปไปดูกัน ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มาลองวิ่ง ตอนแรกผมเป็นคนขับแล้วล่ะ วิ่งเนียนกว่าที่ตั้งใจไว้นะครับ ตอนแรกก็กะว่าเออมันเป็นโมโนเนาะ เวลาอยู่คนเดียวคงจะแบบเออมี ตึกตักบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เออแต่พอลองจริงๆกับร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ มันนิ่มกว่า วิ่งเนียนใช้คำนี้แล้วกันนะ วิ่งเนียนกว่าที่คิดนะครับ ผมใช้ความเร็วใน เอ็ม หก นะครับ เมื่อกี้ไปลองค่อนข้างดี วิ่งค่อนข้างเรียบเลยนะครับ เอาอยู่ว่าคนชอบ ถ้าชอบนิ่มเนี่ยผมว่า ชอบเนียนดีกว่าอย่าใช้คำว่านิ่มนะ เดี๋ยวนิ่มกับเราไม่เท่ากันนะ เดิมๆจริงๆก็นิ่มอยู่แล้ว แต่ใช้คำว่าเนียนนะครับ กับล้อใส่ล้อแบบนี้ วิ่งใส่โช้คแบบนี้ ผมว่า เอาอยู่เลยนะ เอาอยู่เลย ลงคอสะพาน เอ็ม หก ถ้าใครไม่ได้มาลองตอนหลังเนี่ย เอ็ม หก คอสะพานมันมันไม่ไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> ถนนวิ่งกัน เยอะละ มันก็คอสะพานก็หักเลยแหละ ก็เอาอยู่นะครับ เวลาลงขึ้นสะพานแนนๆลงมาตุ๊บก็อยู่เลยเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะผ่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาลองอีกแบบนึงนะ โดยการนั่งหลังนะครับ เพราะบางทีเราลองแต่ข้างหน้าเนาะเราก็ไม่ได้รู้ feeling คนข้างหลังจริงๆนะครับ จริงๆรถตู้เนี่ย feeling ข้างหลังนี่สำคัญมากนะ เพราะว่าคนที่นั่งหลังส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีพระคุณทั้งนั้นเลย บางทีเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณลูกผู้มีพระคุณฮะบางทีก็เป็นคุณภรรยาด้วยนะครับ นั่งหลังเนี่ย หลังเนี่ยเวลาผมปรับเซตก็ จะให้ความสำคัญด้วยนะด้านหลังบางทีเป็นเด็กๆเนาะเป็นเป็นลูกเงี้ยบางทีก็บอกอาการไม่ได้ครับ เราก็ต้องมาลองก่อนนะแต่เรารถลูกค้าก็เหมือนกันนะครับ มาลองด้านหลังด้วยเดี๋ยวเวลานั่งเนี่ย ก็จะได้รู้ว่าคนนั่งหลังเป็นยังไง บางทีลูกค้าปรับข้างหน้าดีข้างหลังไม่เคยได้นั่งลองนะแต่เราทำให้ครับเรียบร้อยก็ผ่านนะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าอย่างนี้เพิ่งใส่วันแรกนะครับ เดี๋ยวปรับสักพัก แต่เอาเป็นว่าความรู้สึกแรกดีกว่า ความรู้สึกแรกเป็นไงช่างอ้น
ครั้งแรกก็ดีกว่าที่คิด
เนาะดีกว่าที่คิดจริงๆนะครับดีกว่าที่คิดจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าดีกว่าที่คิดผมเนี่ยใส่โช้คมาทุกยี่ห้อนะครับแต่ทุกยี่ห้อก็จะมี character ที่ต่างกันนะครับผมไม่ได้บอกว่ามีคนถามผมว่าอะไรดีกว่ากันเห็นผมใส่ทุกยี่ห้อแล้ว ผมบอกว่ามันอยู่ที่ character ที่เราชอบฮะ คนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับมันก็ไม่ผิดนะครับที่จะชอบใน character โช้คที่แตกต่างกันการเลือกบางทีชอบแบบนึงแต่ไปเลือกอีกแบบนึงครับมันก็เป็นธรรมดาที่อาจจะรู้สึกว่าโช้คไม่ดีนะครับ เออแต่ว่าจริงๆ character แบบนี้สำหรับคนใส่ล้อนะครับแล้วอยากให้ feeling แบบ วิ่งเรียบๆหน่อยอะไรเงี้ยครับผมว่าก็อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ แต่เขาจะเรียบแบบสไตล์ไม่ได้นิ่มแบบปุ๊บอย่างนี้นะครับอันนี้ผมปรับหลังอ่อนๆเลยนะอยากลองดูเมื่อกี้ลงหลุมแรงก็จะรู้สึกลงแบบปุ๊บลงไปนะครับเดี๋ยวจะลองหลายๆแบบครับเดี๋ยวจะลองบรรทุกของผมเดินทางบ่อยนะกรุงเทพโคราชอะไรเงี้ยคืออย่างนี้ผมทำใส่โช้คทุกยี่ห้อผมซื้อนะครับผมรีวิวจริงผมซื้อผมไม่ได้ได้มาฟรีนะครับผมซื้อแล้วก็ผมรีวิวจริงแล้วผมก็จะบอกจริงข้อเสียของ Profender ชุดนี้นะครับ เตี้ยไม่มากเตี้ยได้แค่นิ้วครึ่ง ผมว่าอันเนี้ยเป็นเป็นข้อเสีย สำหรับโช้ค strut แต่ก็อีก อีกแง่นึงแหละพอขับรถตู้แบบนี้เนาะบางครั้งมันก็ไม่ได้ต้องการเตี้ยมากนะครับต้องการจัดทรงนิดๆแต่บางคนมีนะครับขับรถตู้ต้องการที่มันแบบเตี้ยๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ เออแต่ก็ต้องแลกมานะบางทีรถเตี้ยมากการ การสะเทือนการยุบตัวอะไรเงี้ยมัน feeling ก็จะเป็นอีกแบบนึงเทียบกับชุดก่อนที่ผมใส่อันเนี้ยสูงขึ้นกว่าประมาณหนึ่งเซนเอง คือปรับลงได้ไม่เท่าแต่ผมรับได้ครับร้อยยี่สิบเอ็ดนี่เป็นปัญหามากนะครับสำหรับรถ รถตู้นะครับเพราะว่ายางมันจะค่อนข้างบางครับอาการของยางบางเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้กับที่มันสะเทือน ถ้าได้โช้คดีๆหน่อยแบบนี้แหละครับถึงจะเอาอยู่ ข้างหลังโอเคนะพี่อ้น เออข้างหลังเงี้ยโอเคนิ่มดี นิ่มเวลาลงอะไรมันก็ลงตามเนินอะไรก็อยู่นะ นิ่มดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองใช้จริงๆนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยอยู่อยู่ใช้ได้ครับอยู่ใช้ได้ ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากการใช้รถช่วงปีใหม่นะครับผมก็ เอาไปกรุงเทพมานะครับเอาไปกรุงเทพมาแล้วก็ขับจริงมีกระเป๋าเดินทางสัมภาระเต็มเลยนะครับก็มีลูกๆนั่งนะครับมีของสัมภาระอาการที่ได้อย่างนี้วิ่งในเมืองก็โอเคเนียนดีใช้คำว่าเนียนดีนะครับไม่ได้นิ่มแบบ ยวบยาบนะครับแล้วก็ เอ็ม หก อ่ะ เอ็ม หก โคราชกรุงเทพกรุงเทพโคราชนะใครเคยมาจะเห็นถนนเนาะที่ช่วงระหว่างคอสะพานนะครับ ถ้ารถช่วงล่างไม่นิ่มนวลเนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องไม่ใช่นิ่มอย่างเดียวนะครับนิ่มอย่างเดียวเวลามันกระแทกก็คือสุดเลยแหละนะครับเพราะรถเตี้ยเนาะหลายๆจุดเลยใน เอ็ม หก นะครับถนนไม่ค่อยดีละรวดเร็วมากผมก็ขนของไปเต็มเลยนะครับแล้วก็ปรับเซ็ตโช้คไปในแบบของเรานะครับผมว่าเอาอยู่ลงคอสะพานลงแล้วหยุดอะครับไม่เด้งสวนแล้วก็มันนิ่มยวบยาบถึงขั้นเอาไม่อยู่สองอาการนี้ไม่เกิดใน Profender ชุดนี้ณตอนไปผมปรับไว้ในเมืองนิ่มผมอยากนั่งสบายๆในเมืองพอตอนไปก็รู้สึกว่าหน้าอ่อนไปนิดนึงแต่หลังโอเคละผมก็เพิ่มหน้ามาเบอร์หนึ่งในในตอนไปนะครับรถก็ตึงขึ้นที่เป็นคอสะพานตาม ตามที่ผมบอกเนี่ยดีขึ้นอย่างเออรู้สึกได้แล้วก็เอาอยู่ไม่กระโดดเลยนะครับผมได้มีลองขับใช้ความเร็วนะครับใช้ความเร็วก็อยู่นะครับวิ่งไปแบบเออเนียนๆเลยอย่างที่ผมบอกนะครับตั้งแต่ต้นคลิปละรถผมเนี่ยปัญหาหลักก็คือร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นปัญหาในเรื่องของความกระด้างนะครับเนาะว่าใครเคยใช้รุ่นใครใช้รุ่นนี้อยู่รู้แหละผมว่าใส่ยี่สิบก็ลงดูลงตัวผมมาใส่ร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วลองโช้คมาหลายยี่ห้อแล้วผมฟันธงแบบนี้เลยว่าคนชอบวิ่งนุ่มวิ่งเนียน กับล้อไซส์นี้ได้งบประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ Profender ตอบโจทย์ใช้ดีผมลองมาจริงๆเลยอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาปิดคลิปวันนี้ผมลองจริงๆเลยผมอยากรู้ว่ามีอะไรที่ผมไม่ชอบบ้างอย่างนี้พอดูรถผม เพราะผมใส่ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นไงครับ แต่จริงๆก็ก็เตี้ยแหละเนาะเตี้ยระดับหนึ่งผมว่ารถตู้แต่ว่าก็อย่างนี้มันก็จะมีบางคนที่ต้องการให้เตี้ยกว่านี้อะไรเงี้ยอันนี้คือปรับสุดของ Profender ละทั้งหน้าหลังเลยนะก็ผมอยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างว่า เนี่ยใส่ Profender เตี้ยขนาดนี้แต่ผมก็เห็นยังเห็นหลายคันนะครับที่อาจจะโหลดสักนิ้วหนึ่งเหลือเฟือเลย Profender สบายได้แต่ว่าโช้คเขาก็ดีนะปรับเป็น standard ได้ strut ปรับเกลียวหลายๆยี่ห้อไปเป็น standard ไม่ได้นะครับ ใส่แล้วต้องโหลดอย่างเดียวจริงๆรถใช้งานจริงๆรถตู้นะครับเตี้ยมากไปไหนก็คงลำบากแหละเวลาลงที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยเพราะผมมาเคยผ่านการโหลดมาหลายรูปแบบนะครับในรถ Vellfire ของเรานะครับก็รู้อุปสรรคในการใช้งานเพราะรถพอมีช่วงยาวครับพอเตี้ยมากปัญหาสำคัญที่สุดคือเวลาเลื้อยรถมันใหญ่ครับมันเลื้อยมันเลื้อยเอียงเนี่ยในที่แคบค่อนข้างยากและสิ่งสำคัญที่สุด Vellfire มีลิ้นหน้าครับ นี่รถผม ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดิมแต่ในกันชนของ Vellfire ที่มันจะเหมือนมีลิ้นนะครับเวลาลงที่จอดรถชันๆนะครับ ตอนเตี้ยเนี่ยมีปัญหามันจะขูดแบบด้านล่างมันจะมีแบบแล้วแต่ลานนะครับถ้ามีที่เอียงก็อาจจะบางๆถ้ามีที่เอียงลงไม่ได้เลยก็มีอันนี้ก็คือประสบการณ์ของการใช้รถตู้ Vellfire สี่สิบ ใหม่นะครับวันนี้งบประมาณ ห้าหมื่น บาทผมว่าคุ้มค่าผมว่าตอบโจทย์โช้คบ้านเราผมบอกแล้วว่าดีกว่าที่หลายคนคิดนะครับมาหาเราได้นะครับสำหรับการแต่งรถตู้นะครับ alphard Vellfire สี่สิบ นะครับ มาหาเราได้นะที่จิงเซ้งโคราชนะครับเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างครบช่วงล่างเราก็มีหลายแบบอย่างที่ผมบอกนะครับผมยังสรุปคำเดิมว่าไม่ได้มีอะไรดีที่สุดนะครับ สำหรับช่วงล่าง แต่วันนี้ผมลอง Profender ก็จะได้ feeling แบบนี้ก็จะมีอยาก feeling อย่างอื่นที่ลูกค้าชอบอยากได้แบบไหนมาคุยกันแล้วผมจะค่อยๆบอกให้ว่าโช้คตัวไหนที่ตรงความต้องการลูกค้ามาเราได้ครับจิงเซ้งโคราชสำหรับของแต่งรุ่นนี้มีทั้งล้อแม็กมีทั้งช่วงล่างมีทั้งค้ำอุปกรณ์ครบเบรกก็มีนะ มีทุกอย่างสำหรับรุ่นนี้นะครับประตูดูดก็มีแล้วมาติดต่อได้นะครับของแต่งรุ่นนี้ ถ้าใครอยู่โคราชไม่ต้องไปไกลถึงกรุงเทพมาหาเราได้มีของพร้อมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ